หากว่าเพื่อนได้ผ่านมาพบคลิปนี้ แล้วก็เห็นที่หัวคลิปว่า พระสมเด็จราคาหลักร้อย แต่ใช้มวลสารแตกหักของสมเด็จวัดระฆังกับวัดบางขุนพรหมมาเป็นมวลสารในการสร้างเนี่ย อย่าเพิ่งแปลกใจนะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นคลิปย้อมแมว แต่เป็นคลิปจริงๆ ที่จะเอาเรื่องมาเล่าให้ฟังว่าทำไมทำไมถึงมีพระหลักร้อยที่ซ่อนอยู่ทั้งๆที่พิธีดีมวลสารเด่นได้ขนาดนี้ ก็ต้องเฉลยก่อนนะครับว่าสมเด็จองค์นี้เป็นสมเด็จของหลวงพ่อกีวัดหูช้างที่ได้สร้างขึ้นมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยหก นะครับท่านผู้ฟัง โดยใช้มวลสารเป็นสมเด็จวัดระฆังและสมเด็จกุบางขุนพรหม หลวงพ่อกีท่านได้สร้างและนำไปร่วมปลุกเสกในพิธีวัดประสาทปี สองพันห้าร้อยหก ที่นิมนต์ร้อยแปดเกจิมาร่วมปลุกเสก ก็คือเป็นพระร่วมพิธีวัดประสาทนั่นแหละครับ สรุปง่ายๆ คราวนี้ผมขอเอ่ยชื่อเกจิผู้ได้ร่วมปลุกเสกให้ทุกท่านได้ตื่นเต้นกันสักนิดนะครับ พระเกจิร้อยแปดรูปนี่เป็นระดับตำนานทั้งนั้น ตั้งแต่อาจารย์ทิมวัดช้างให้ พ่อท่านคล้ายวัดสวนขัน หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพี หลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอม หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค อาจารย์นำวัดดอนศาลา หลวงพ่อทบวัดชนแดน หลวงปู่ดูวัดสแก หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ หลวงพ่อจงวัดหน้าต่างนอก หลวงปู่เขียววัดหลงบน หลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐ หลวงปู่เพิ่มวัดกลางบางแก้ว ขออภัยที่ไม่สามารถเอ่ยนามได้ครบทุกหลวงพ่อนะครับ เอาเป็นว่าโคตรพิธีก็แล้วกัน และในงานพิธีวัดปราสาทนี้ ตะกรุดของหลวงพ่อกีที่นำไปหลอมในเบ้าเพื่อหล่อพระ ก็ปรากฏว่าหลอมไม่ละลายนะครับ ได้สร้างความฮือฮาในพิธีเป็นอย่างมาก องค์ที่ผมนำมาให้เพื่อนดูกันนี้เป็นเพียงแค่สมเด็จพิมพ์หนึ่งในหลายพิมพ์เท่านั้น เพียงแต่ว่าเป็นองค์ที่ผมสามารถเช่ามาได้ ในสนนราคา เก้าร้อย บาทครับ เอาสรุปภาพรวมก่อนก็คือด้านหน้านี่จะเหมือนกับเป็นขาโต๊ะนะครับ สังเกตดูด้านหน้าเลยจะมีขาโต๊ะอยู่สองขา ส่วนด้านหลังจะเป็นยันเทาะ ยันเทาะจะเป็นแม่ยันของยันทั้งหมด รวมทั้งเป็นมะอะอุย้อนหลังครับ มะอะอุที่ว่าคือหัวใจของพระไตรปิฎก เดี๋ยวเราจะไปดูหน้าหลังกันแบบชัดๆ ตัวฟันธงที่ชี้ขาดนี่ ก็คือลักษณะพื้นขององค์พระนะครับ จะมีความเหนอะอยู่นิดนึง เพื่อนผมที่สอนมานี่เขาใช้คำนี้นะ จะมีความเหนอะอยู่นิดนึง ตามลูกศรชี้เลยครับ ก็คือผิวนี่จะไม่เรียบ ส่วนพิมพ์นี่เอากันตรงๆเลยว่า ผมได้อาจารย์โอปีนังมาฟันธงให้นะครับ เพราะว่าข้ามสายมาไม่ได้เป็นผู้เชี่ยวชาญ เดี๋ยวผมจะขยายให้ดูชัดขึ้นนะครับ ขอบคุณเทคโนโลยีสมัยนี้ที่ทำให้เราขยายรูปพระได้เป็นพันเท่านะครับ ไม่แน่ใจว่ามวลสารที่เป็นก้อนๆเนี่ยจะเป็นมวลสารของวัดระฆังหรือกรุบางขุนพรหม แต่ก็อยากจะซูมให้เพื่อนๆดูนะครับ ในแต่ละจุดที่ว่า เดี๋ยวเราตามไปดูด้านหลังกันบ้าง ยันเทาะนี่ถือว่าเป็นยันที่สุดยอด ใช้ได้ทุกอย่างนะครับ ใช้ได้ทั้งเมตตามหานิยมและคงกระพันชาตรี ผมลองขยายให้เพื่อนๆดูมวลสารกันแบบชัดๆนะครับ ใครจะไปคาดคิดว่ายังมีพระดีพิธีใหญ่ที่หลุดรอดสายตามาได้ขนาดนี้ อยู่ในตลาดพระ ผมเองครั้งแรกจริงๆ คือจะตามมาเช่าพระสมเด็จวัดปราสาทนะ เพียงแต่เช็คราคาไปแล้วเนี่ย องค์หนึ่งหลายพันบาทเลยครับท่านผู้ฟัง เราก็ยังไม่สามารถที่จะเช่าได้ ไล่ไปไล่มาปรากฏว่า มาเจอพระสมเด็จของหลวงพ่อกี ซึ่งมวลสารนี่บอกตรงๆเลยว่าถ้าไม่มีการบอกว่าเป็นสมเด็จหลวงพ่อกี ผมจะเข้าใจโดยทันทีว่าสมเด็จองค์นี้เป็นสมเด็จของวัดปราสาทครับ เพราะว่าเนื้อเนี่ยเหมือนกันเด๊ะๆเลยถ้าดูด้วยตาเปล่านะ นอกจากนี้แล้วยังมีอีกหลายพิมพ์นะครับ ผมก็ยืมภาพจากอินเทอร์เน็ตมา ถ้าสังเกตดูที่ฐานก็จะเห็นได้ว่า สมเด็จองค์นี้เป็นคนละพิมพ์กับสมเด็จของผม อ่า ของเขาจะดูเนื้อแกร่งกว่าของผมเลยนะครับ น่าจะเก็บแล้วก็อาจจะสมบุกสมบันกว่า หลวงพ่อกีวัดหูช้างท่านเป็นพระที่มีชื่อเสียงโด่งดังมากในช่วงปี สองพันห้าร้อย นะครับ ท่านได้ละสังขารเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ผมก็เคยไปที่วัดท่านมา หากท่านใดอยากจะได้พระมวลสารสมเด็จวัดระฆังสมเด็จบางขุนพรหม แนะนำให้เก็บสมเด็จหลวงพ่อกีปี ศูนย์หก รับรองครับว่าจะไม่ผิดหวัง ขอบคุณพี่โอปีนังนะครับ ที่ฟันธงให้ผม หากไม่ติดพี่โอปีนังผมรับรองได้ว่า พระที่ผมเก็บเนี่ยจะมีพระเก๊เพิ่มขึ้นอีกหลายสิบองค์เลยครับ ผมได้ศึกษาทางไกลผ่านอินเทอร์เน็ตกับพี่โอนี่แหละครับ ก็ขอขอบคุณพี่โอมาณที่นี้ด้วย สุดท้ายนี้แล้วผมก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อน ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ